ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบัตร Shopee Pay นะครับสำหรับตัว Shopee Pay เนี่ยเราสามารถเติมเงินเข้ามาที่บัญชี Shopee Pay ได้ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในส่วนของการซื้อของในแอป Shopee ได้ หรือว่าจะทำการโอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารก็สามารถทำได้เหมือนกันโอนเงินเข้าธนาคารเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นก็สามารถทำได้เลยนะครับใครสนใจในการทำเงินแล้วเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับซึ่งการดาวน์โหลดแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับสามารถดูได้ในคลิปเลยนะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปนะครับสามารถค้นหาดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องตามชื่อได้เลยนะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับสมัครได้ฟรีเลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำรายได้เสริมนะครับหรือว่าหาเงินออนไลน์เนาะก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า AttaPoll นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับในการทำเงินนะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับใครที่เคยดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลย สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้เราด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยว่า สมัครแบบไหนอย่างไร ใช้งานอย่างไรทำเงินอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะทุกคนพอเราสมัครเสร็จนะครับก็ให้เราดูที่แท็บเมนูด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งเมนูเนี่ยมันจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะใช้งานไม่ยากนะครับเรามาดูที่เมนูที่สี่นะครับที่มันเขียนเป็น My Profile นะครับที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเนาะตรงนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะครับมากรอกข้อมูลโปรไฟล์ตรงนี้นะครับอันที่สองตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น Profile Data นะครับหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับส่วนตัวของเราเองอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตอบข้อมูลให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามหัวข้อตรงนี้เลยนะครับตอบให้ครบนะครับต่อไปนะครับอันที่สามนะครับมันเขียนคำว่า enter invitation code นะครับผมให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการใส่รหัสโค้ดการเชิญเพื่อนนะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับถ้ายังไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่นะครับใส่ตามความสะดวกของตัวเองได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้บังคับเนาะในส่วนของการกรอกโค้ดแนะนำนะครับต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของตัวแอปเนาะถ้าเราอยากจะให้เราแอปเนี่ยแจ้งเตือนเมื่อมีการทำแบบสำรวจเข้ามานะครับก็แนะนำให้เราเปิดไว้เลยทุกอันนะครับอันนี้ก็เปิดไว้นะครับแล้วก็กด continue ไว้ได้เลยเมื่อมีงานเข้ามาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือของเรานั่นเองต่อไป location นะครับ location เนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้นะมันก็จะขึ้นเป็น แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีการออกจากระบบลบ Account นะครับอย่าเผลอกดตรงคำว่า delete เด็ดขาดนะเพราะว่ามันจะเป็นการลบบัญชีของเรานั่นเองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูที่หนึ่งนะครับ Survey นะครับอันนี้เป็นหัวข้อนะครับเป็นหัวข้องานเนาะที่เราจะทำในการหารายได้นะครับต้องบอกก่อนว่าแอป AttaPoll เนี่ยจะเป็นแอปเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจทั้งหมดเลยตอบแบบสอบถามนะครับใครที่ใช้งานอยู่นะครับในส่วนของแอป AttaPoll ทำแล้วได้เงินเท่าไหร่คอมเมนต์รีวิวกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยส่วนใครที่เป็นมือใหม่เพิ่งลองทำครั้งแรกนะครับก็ให้เราลองทำไปก่อนนะครับเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยมันยากเสมอนะครับงานนะครับถ้าเราสมัครแล้วเนี่ยยังไม่มีงานเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องรองานจากทางแอปส่งเข้ามานะครับตัวอย่างงานมันจะขึ้นเป็นค่าเงินบาทแบบนี้เลยตั้งแต่ศูนย์บาทขึ้นไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทก็มีนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างงานนะครับที่ผมได้ทำผ่านไปเนาะอันนี้แคปรูปไว้ให้ดูนะครับเวลามีงานเข้ามารายได้ต่องานเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกงานนะครับบางงานเนี่ยก็หลักสิบเกือบยี่สิบบาทเลยนะครับ สิบแปดบาทจุดสองหนึ่งสตางค์ใช้เวลาทำสามนาที เจ็ดบาทจุดสองศูนย์สตางค์ใช้เวลาทำยี่สิบสามนาที สิบเก้าจุดศูนย์ห้าสตางค์ใช้เวลาทำสิบนาที สิบสามจุดห้าห้าสตางค์ใช้เวลาทำสิบห้านาที สิบห้าจุดหกเจ็ดสตางค์ใช้เวลาทำสิบห้านาทีถ้าเวลามีงานเข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นค่าเงินบาทให้เราดูต่องานเลยว่าเราจะได้รับกี่บาทต่องานแล้วก็หนึ่งวันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมาเยอะนะครับบางวันเนี่ยก็สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบหรือบางวันฟุกๆเลยนะหนึ่งร้อยบาทก็มีนะทุกคนแล้วแต่ว่าเราจะทำทันเขาหรือเปล่าเพราะว่าแอปนี้เนี่ยคนเล่นเยอะแล้วก็คนทำเยอะนะครับมีขีดจำกัดด้วยนะครับเราต้องเร็วนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนู Survey นะครับเป็นเมนูงานที่เราจะได้รับเงินนั่นเองนะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับก็จะเป็น Wallet นะครับอันนี้ก็อัปเดตใหม่แล้วนะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นยอดเงินของเราเนาะแล้วก็มีคำว่า Cash Out นะครับ Cash Out เนี่ยก็จะเป็นการเลือกช่องทางการรับเงินนะครับก็จะมี Skrill Donate True Money Shopee Pay แล้วก็เป็น Grab Thailand นะครับ Starbucks นะอันนี้เป็น Razer นะครับแล้วก็เป็น Family Mart Thailand นะครับ Lazada Thailand Lotus Thailand แล้วก็เป็น Central Group Thailand นะครับใครที่ต้องการแลกเงินจากแอปนี้เนี่ยผมแนะนำแค่สองช่องทางนะทุกคนหนึ่งคือ True Money สอง คือ Shopee Pay นะครับอ่าก็มีคนสอบถามเข้ามาในการแลกอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่เคยแลกนะว่ามันแลกแล้วมันจะเอาไปใช้อย่างไรนะครับใครที่เคยแลกอันนี้ก็คอมเมนต์แนะนำกับเพื่อนๆคนอื่นได้เนาะอันนี้ผมไม่เคยแลกสำหรับสายเกมนะครับที่จะเอาไปเติมเกมเนี่ยอยากจะเอาไปเติมเกมเนี่ยก็แนะนำเป็น True นะครับ True Move นะครับหรือว่า True Money อันนี้เนี่ยจะได้รับเป็นรหัสบัตร True นะครับแล้วก็จะเอาไปเติมเข้า Wallet อีกรอบหนึ่งหรือว่าจะเอาไปเติมเกมโดยตรงเลยก็ได้นะครับสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้จะมีค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรานำเอาไปเติมเข้าบัญชี True Money Wallet เนาะมีการหักด้วยนะครับสำหรับ Shopee Pay นะครับ Shopee Pay เนี่ยก็จะเป็นการเติมเงินโดยตรงเลยนะครับเข้าไปที่บัญชี Shopee Pay เนาะสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ในการแลกนะครับแลกได้สูงสุดที่ หนึ่งพัน ที่ผมเปิดให้ดูต้นคลิป ผมก็ได้แลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Shopee Pay นะครับถ้าเราเติมเข้า Shopee Pay เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นก็ได้ เราจะโอนเงินเข้าธนาคาร แล้วก็เอาไปเติมเกม เอาไปซื้อของ เอาไปทำอะไรก็สามารถทำได้สำหรับ Shopee Pay ไม่มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของ Wallet เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถกด invite friend ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้หมดเลย การเชิญเพื่อนนะครับทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดเท่ากันหมด อยู่ที่เราเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นนะการเชิญเพื่อนก็ใช้รหัสโค้ดตรงนี้ได้ ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ของเพื่อนนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ